สวัสดีครับ ผมโค้ชปูนั่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่พิเศษมาก ๆ เลยเนื่องจากว่าคนที่อยู่ข้าง ๆ ผมนี้ครับผมเป็นนักเรียนหนึ่งท่านนะครับ ที่พูดเลยว่าสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างไม่น่าเชื่อหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้แบบสักแค่ไหนกันเชียวมีอะไรที่มันพิเศษนะครับผมต้องบอกเลยว่าพี่ท่านนี้ครับผมอายุเลขห้านำหน้าแล้วนะครับ ดูจากทรงแล้วไม่ถึงใช่ไหมนะครับ ตกใจเลยสินะครับผมเดี๋ยวให้รู้จักกับพี่ท่านนี้ก่อนให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับผมว่าชื่ออะไรครับ
ค่ะ นุจรินแอนเดอร์สันค่ะ คุณแม่ลูกสี่วัยห้าสิบบวกค่ะ
อ่าครับผมก็
ค่ะ
Body Fat เริ่มต้นก่อนที่จะเข้าโปรเจกต์ Fat Drop Stop Your Fat เนี่ยครับผมคือเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าค่ะ
มาในวันนี้
เหลือยี่สิบเอ็ด
โอ้ยลงแบบเดือดมากๆ โดยที่น้ำหนักตัวลงแค่นิดเดียวนะครับ ลงแค่สามกิโลนิดๆเองนะพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณสามโลกว่า
อ่าครับ
เพราะไม่อยากให้ให้น้ำหนักลงเยอะไงคะ
อืมครับ
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือหลายคนจะบอกว่าพี่แนทเนี่ยเป็นสายยิมใช่ไหมเป็นสายแบบต้องเล่นฟิตเนสหนักแน่นอนเลยอะไรเงี้ยนะครับต้องบอกก่อนว่าพี่แนทเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องของการออกกำลังกายเลย ไม่มีความรู้เรื่องของ nutrition เลยเรื่องสารอาหารคือไม่มีเลยนะครับผมแต่เพิ่งมาเข้าโปรเจกต์นี้แล้วก็เพิ่งมีความรู้นะครับ
ไม่มีค่ะ ใช่
ทีนี้เราเริ่มต้นยังไงในตอนในตอนที่เราแบบเริ่มต้นจริงๆครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือทานผลิตภัณฑ์ แต่แบบเหมือนทานผิดทานถูก แต่เราอะอยากจะแบบเหมือนกับมีมีความรู้ที่ถูกต้อง ก็มาได้โค้ชเนี่ยค่ะ ที่ว่าคอยแนะนำ แล้วก็จะทำยังไงให้แฟตเนี่ยมันลงไป แล้วก็เรื่องอาหารนี่สำคัญ แล้วก็เราก็มาฝึก เอ่อ cardio แล้วก็ weight เนี่ยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือต้องมีวินัยนิดนึงอะค่ะ
ครับได้ข่าวว่าไม่ได้เข้ายิมออกกำลังกายที่บ้าน
ไม่ไม่ได้เข้ายิมค่ะ ไม่รู้จักยิม ไม่รู้จัก เอ่อ อะไรทุกอย่างในยิมเลยค่ะ ว่าจะต้องเล่นแบบไหน คือเล่นเองที่บ้านค่ะ แต่เราก็ตามดู YouTube ของโค้ชเนี่ยค่ะ
ครับ
ทุกแมตช์ดูหมด ตาม TikTok ตาม แล้วเราก็ฟังก่อนนะคะ สำคัญคือเราต้องฟังแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้ค่ะ สำคัญ แล้วก็เรามาปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีเวลาไปยิม สองเราไม่รู้จักเครื่องมือในยิมเลยว่าเราจะต้องเล่นแบบไหนค่ะ
ครับ
อันเนี้ย
ก็คือพูดเลยว่าไม่เคยเข้ายิมมาก่อนคือเข้ายิมเนี่ยเข้าไปแป๊บเดียวแล้วก็ออกมาแล้วเพราะว่าใช้ของไม่เป็น
ใช้ไม่เป็น
ก็เลยเล่น bodyweight ที่บ้านดีกว่าประมาณนี้ใช่ไหมครับทีนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่บ้านบ้างเหมือนแบบเฮ้ยเลขห้าแล้วฉันไม่น่าจะทำได้หรอกแถมแบบงานยุ่งด้วยแต่ที่นั้นเนี่ยคือลูกสี่นะครับทำธุรกิจด้วยแล้วก็ต้องมีสามีที่ต้องดูแลด้วยมีหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบครับผมแต่ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้จริงๆมีอะไรจะบอกกับทางบ้านบ้างครับ
ใช่ ก็อยากจะบอกว่าอยู่ที่ใจนะคะ แล้วก็ด้วยความตั้งใจ คือที่แนทออกมาทำตรงเนี้ย เพราะว่าเหมือนกับเป็นผู้หญิง มนุษย์ป้าน่ะเนาะที่เขาเรียกกันน่ะมนุษย์ป้า
โอ้โห นี่นี่มนุษย์ป้าเนี่ย
มนุษย์ป้าเนี่ยเราก็อยากจะมาเป็นแรงผลักดันนะคะเพื่อแบบว่าเอ้ยมนุษย์แม่หรืออะไรต่างๆนานาที่เราได้ยินที่เขาว่ากันน่ะ เพราะเพราะเคยดูข่าวที่เขาบอกว่าคุณตาเราฟังอายุห้าสิบสองเงี้ยเรารู้สึกตกใจไงเราเลยอยากพลิกพลิกคำคำนั้นคำดูถูกอะค่ะ
ครับ อ่าวันนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะพี่แนทเนาะนะครับผม
ก็เลย สำเร็จแล้วค่ะ
ก็ยังไงขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับช่อง
ค่ะ
Six Pack Project ของเราครับผม
ค่ะขอบคุณโค้ชค่ะ
แล้วก็ คนที่บ้านถ้าเกิดใครคิดว่าคุณทำไม่ได้อายุเยอะแล้วมีลูกเยอะนู่นนี่นั่นงานยุ่ง คุณดูพี่แนทเป็นตัวอย่างครับผมครับแล้วคุณ
คุณทำได้ค่ะ
แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณทำได้ไงขอบคุณพี่แนทมากครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมและพี่แนทขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับสุดยอดมากเลย